คอนเทนต์ในวันนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนมารู้จักกับ AI model ตัวหนึ่งนะ ที่ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะ แต่จะบอกเลยว่าความสามารถมันเนี่ยเทียบเท่า AI ตัวท็อปๆอย่างพวก Claude เนี่ยสามารถแบบเทียบได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมารู้จักกับ GLM 4.7 ตัวนี้กันเลยนะครับ จริงๆเนี่ยผมเห็นตัว GLM เนี่ยมานานแล้วก็คือตั้งแต่เวอร์ชั่น 4.6 นะ แต่ผมก็ไม่ได้ลองจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าวันไหนน่าจะวันนี้แหละมั้งนี่ดูเวลาพอดีนะครับ ก็คือปี 2025 เดือน 12 วันที่ 22 นะครับ อันนี้คือผมไม่แน่ใจว่าเป็นวันปล่อยตัวนี้หรือเปล่า หรือเป็นวันเขียนบทความตัวนี้นะอ่ะแต่ไม่เป็นไรก็เขาน่าจะเพิ่งปล่อยมานี่แหละไอตัว GLM 4.7 นะครับ แล้วคือผมเนี่ยเข้ามาดู ผมก็โอ้โหตกใจกับผลลัพธ์ที่มันทำออกมามากๆนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะพาทุกคนมารู้จักกับตัวนี้ เพราะว่านอกจากมันจะเก่งแล้วเนี่ย มันยังถูกอีกด้วยนะเผื่อใครสนใจอยากจะลองใช้งานนะ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูความสามารถของมันกันนะครับ ทีนี้นะครับมาพูดถึงตรงนี้ก่อนก็คือความสามารถหลักที่มันได้รับการพัฒนาในรุ่น GLM 4.7 ตัวนี้นะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้าเนี่ย มันจะมีตามนี้เลยนะ ก็คือ 1 จะเป็นเรื่องของความสามารถในด้านการเขียนโค้ดนะครับ เขาบอกว่าไอตัว GLM 4.7 เนี่ย มันจะมีประสิทธิภาพสูงขึ้นแบบชัดเจนมากๆ ในงานเขียนโค้ดผ่าน agent หลายภาษาแล้วก็งานที่ต้องใช้ Terminal นะครับผม ก็จริงๆเนี่ยมันจะมีอ่ะตรงนี้นะ นี่การทดสอบนะครับอ่ะซึ่งมันก็จะมีเทียบเลยอ่ะสีฟ้าก็คือ GLM 4.7 สีเขียว 4.6 แล้วก็เทียบกับ AI ตัวอื่นนะ ก็จะเห็นว่าคือแบบคะแนนดีมากนะเห็นไหมนะครับเนี่ยคะแนนดีมากนะครับ ซึ่งพอมันเก่งขึ้นตรงนี้นะครับ มันก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานกับพวก Framework Agent ยอดนิยม อย่างพวก Claude Code หรือว่า Roo Code ได้ดีขึ้นนะนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับทุกคนก็คือจะเป็นเรื่องของตัวนี้เลยอันเนี้ยผมอยากจะมานำเสนอมากๆนะ หลังจากที่ผมมาดูเนี่ยก็คือเรื่องของคุณภาพงาน Front End แล้วก็ UI นะครับ รุ่นเนี้ยเขาบอกว่ามันก้าวหน้าอย่างมากในด้านคุณภาพ UI นะครับ โดยที่มันสามารถที่จะสร้างหน้าเว็บที่มันดูสะอาดตา ดูทันสมัย แล้วก็สามารถสร้างสไลด์นำเสนอที่มี Layout และการจัดขนาดที่แม่นยำกว่าเดิมนะนะครับนี่เดี๋ยวผมพามาดูเลย อย่างเช่นตรงเนี้ยมันจะเป็นเว็บไซต์นะนี่ Front End Development Showcase นะครับอันนี้จะเป็นแนวแบบ Life Style นะครับมาดูนะ อันนี้คือของตัว Model GLM 4.7 นะนี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมเลื่อนขึ้นมา ทุกคนดูครับเนี่ยคือมันมีแบบลูกเล่น Micro Interaction แบบนี้ด้วยนะนะฮะเนี่ย เฮ้ย ดูดิ คือผมว้าวจริงนะ อันนี้คือตัวอย่างที่เขาแบบโชว์เนี่ย ผมก็รู้สึกแล้วว่า เฮ้ย มันเก่งจริง ถ้ามาเทียบกับตัว GLM 4.6 อ่ะ ลองมาเทียบดูนี่ อันนี้คือตัว 4.6 จะเห็นได้ว่าคือต่างกันชัดเจนนะ เออ อันนี้ก็จะมีอ่ะ layout ทั่วไปใช่ไหมอ่ะ มี marquee ลูกเล่นตรงนี้นิดนึง ก็แค่นี้นะครับ ก็ดูทั่วไปอ่ะ เออ แต่พอมา GLM 4.7 เนี่ย คือแบบ เฮ้ย มันรู้สึกได้เลยว่ามันมีอะไรเพิ่มขึ้นมา มันเก่งกว่าเดิม เออ เนี่ยฮะ เนี่ยผมชอบความที่มันมีเนี่ย การเล่น เออ กับแบบลิงก์ตรงนี้อะไรเงี้ย เออ เนี่ย เมาส์อะไรพวกนี้นะนี่นะครับ เนี่ย ในส่วนของ Effect Marquee เนี่ย มันก็ทำได้ดีมากเห็นปะเนี่ย การ hover อะไรพวกนี้ครับ micro interaction พวกนี้นะ เออ นะฮะ ถือว่าทำได้ดีมากนะครับทุกคนนี่ ทีนี้มาดูCyber Domain กันบ้างเนี่ย โอ้โห อันนี้ยิ่งว้าวครับทุกคนครับ เห็นปะเนี่ย ผมบอกเลยเนี่ย มีแบบ เห็นปะเออ background แบบมีลูกเล่นอะไรเงี้ย เนี่ยโอ้ยโห เฮ้ย เอาจริงนะ ผมรู้สึกชอบเหมือนกันนะ ดูจากความสามารถนะฮะ เออ เนี่ย ดูจากการออกแบบเห็นปะเนี่ย ดูดิ นะครับ นี่ลองมาเทียบกับ GLM 4.6 นะ อันนี้ก็เออถือว่าสวยอยู่นะ แต่ตัวเมื่อกี้คือโอเคกว่า ก็คือไอตัวรุ่นใหม่เนี่ย เห็นไหม คือชัดเจนนะครับ อันนี้ชัดเจนเลย เห็นปะอันนี้แบบเนี่ย layout ก็เหมือนดูแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เออ เนี่ยไม่มีการใช้ padding อะไรเลยนะครับ แต่พอมาดูตัวนี้ โอ้โห ชัดเจนมากๆ เนี่ย โอ้โห แบบดูมืออาชีพกว่าเดิมอ่ะ เออ นะฮะ อ่ะ ทีนี้มาดูแบบ artistic นะฮะ portfolio กันบ้างนะครับ นี่ สวยนะครับทุกคนดูดิ เนี่ย โอ้โห สุดอะสุดสุดนะฮะ มาดูตัว GLM 4.6 แบบนี้นะฮะ โอ้โห เป็นไง ต่างกันชัดเจนนะครับ ในเรื่องของคุณภาพงาน Front End บอกเลยว่าใครที่เป็น Front End เนี่ย ผมอยากให้ลองดูนะ เออ นะฮะ อ่ะ ทีนี้นะครับ มาพูดถึงต่อไปนะครับทุกคนก็คือนี่ ในส่วนของอันนี้จะเป็น Artifacts Showcase นะครับ เนี่ย อันนี้คือการทำแบบพวกเขาเรียกว่า Kyoto Voxel Garden นะครับ เนี่ย มันก็จะเหมือนเป็นแบบ 3D นะ เนี่ย สามารถ New Garden Layout ได้เอ้ย ดูเด Toggle Rotation นะฮะ โอเคนะเฮ้ยสุดยอดมากนะครับ เดี๋ยวลองมาดู GLM 4.6 อ่ะ รุ่นก่อนหน้านี้เห็นไหม คือแตกต่างกันชัดเจนนะ นะฮะ อ่ะ Particle Galaxy มาดูกันนะครับนี่ โอ้โหเจ๋งมากนะอันนี้ เนี่ย ปรับดูได้นะครับ อุ้ย อันนี้ดีจริงนะ ผมว้าวจริงนะเนี่ย อันนี้สามารถเปลี่ยนสีได้ ต้องการสีอะไรนะฮะ เป็นไง generate new ก็ได้ นี่นะฮะ เรามาดู 4.6 4.6 เป็นอย่างนี้ เออ นะฮะ โอเค แล้วก็ Rubik Cube นะครับ ลองมาดูกัน มาดู 4.7 ก่อน โอ้โห นี่ฮะ 4.7 Mix Shuffle นี่ครับ แล้วก็สามารถ solve ได้ หรือเราจะเล่นเองก็ได้ตรงนี้เนี่ย เออ เดี๋ยวลอง mix ใหม่ปุ๊บนะครับ เนี่ยเราสามารถแบบเล่นเอาเองก็ได้ เออยังเจ๋งอะนะฮะ อ่ะ เรามาดู 4.6 อ่ะ 4.6 เป็นแบบนี้ <laughs> นะฮะ เออ เนี่ยเห็นปะอ้าว error ด้วยนะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้อ่ะมันก็จะมี poster showcase นะครับนี่ อันนี้ก็คือเป็นการออกแบบ โอ้โห ถือว่าทำได้ดีจริงนะ อันนี้ก่อนหน้านี้เห็นปะแตกต่างกันชัดเจนมากๆนะครับผม โอเคนะ ทีนี้ต่อไปก็คือจะเป็นในส่วนของการสร้างสไลด์ดูดิ เนี่ย GLM 4.7 ทำได้ดีมากทุกคนครับ โอ้โห เฮ้ย เผลอๆผมว่าเหมือนจะดีกว่า Gemini ด้วยปะเนี่ย เออ นะฮะ ดูไปดูมานะ เพราะว่าส่วนตัวผมใช้ Gemini ในทุกวันอยู่แล้วไง เออ แต่พอมาเห็นในเนี้ย เออ รู้สึกว่าแบบมันดีมากเลยนะ เออ เดี๋ยวต้องลองใช้ดูนะฮะ อ่ะ แต่ว่าวิดีโอเนี้ยคือพามาดูเป็น demo นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพามาดูราคาบอกเลยว่าทุกคนตกใจแน่นอน อ่ะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือผลลัพธ์ในส่วนของการเนี่ยแหละ พวกการเขียนโค้ด พวกดีไซน์พวกนี้นะ ที่พาทุกคนมาดูก็จะเห็นว่ามันดีมากๆนะครับ ทีเนี้ยมันก็จะมีในเรื่องของการใช้เหตุผลที่มันซับซ้อนด้วย คือมันก็จะทำได้ดีมากๆนะ ตัว GLM 4.7 เนี่ยนะครับ รวมไปถึงนะครับกลไกการคิดที่ยืดหยุ่นนะครับผม เพราะว่าไอตัวรุ่นเนี้ยเขาบอกว่ามันพัฒนาระบบการคิดให้เสถียรแล้วก็ควบคุมได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับทุกคนทีนี้ถ้าใครอยากจะสมัครใช้งานนะ ทุกคนสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์นี้ได้ก็คือ ZAI แล้วก็ /subscribe นะครับ เออ นี่ฮะ ทุกคนจะเห็นว่าเขาจะมีเปรียบเทียบเลยว่าอ่ะในส่วนของ Claude Opus 4.5 เนี่ย คะแนนมันอยู่ที่ 1,482 ใช่ไหม แต่ตัว GLM 4.7 เนี่ย คะแนนมันไม่ต่างกันมากนะ 1,452 นะ ต่างกันแค่เท่าไหร่เอง 30 คะแนนเองนะ เออ เป็นไงนี่ อันนี้ GPT 5.2 คือแบบ เฮ้ย มันไม่ธรรมดานะครับทุกคนเนี่ย เห็นปะเออ อันนี้เขาก็มีให้ดูเนี่ย อันนี้ work seamlessly across your dev stack นะฮะ สามารถใช้กับพวก Open Code อ่ะ Crush Goose Cursor อะไรพวกนี้ได้นะครับ เออ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบ High Quota Developer Friendly Pricing เนี่ย คือสามารถใช้งานได้เยอะ ถ้าเทียบกับ Claude Code เห็นปะเออ เนี่ย นะฮะ แล้วก็ราคาถูกกว่าเยอะมาก เออ นะฮะ แล้วก็อ่ะ อันนี้ก็จะมีในส่วนของ Free MCP Tools สำหรับเพิ่มความสามารถนะครับ เออ โอเคนะ อ่ะ ทีนี้พามาดูราคานิดนึง ผมบอกเลยว่าทุกคนจะว้าวมาก นี่ฮะ ราคาตอนนี้เขาลดราคาอยู่นะครับทุกคน จริงๆอ่ะ ใครอยากลองใช้ผมแนะนำเลย มาสมัคร plan นี้ 3 เหรียญเองตอนนี้นะ หรือจริงๆ ราคาเต็ม 6 เหรียญผมว่ามันก็คุ้มอยู่ดีอ่ะ เออ นะฮะ เนี่ย หรือว่าจะ plan Pro ไปเลยแบบใช้งานฉ่ำๆ เออ หรือ Max ไปเลยนะครับสำหรับคนที่แบบอยากจะใช้งานเต็มที่อะไรเงี้ย แต่เอาจริงๆ 3 เหรียญเนี่ยที่มันลดราคาอยู่เนี่ย ผมว่ามันก็คุ้มแหละ เออ นะฮะ จริงๆ อันนี้นะครับบอกเลยนะ เนี่ย มันก็จะมีตัวอย่างเนี่ย developer showcase นะครับ ให้เราสามารถดูได้ เออ เนี่ยว่าความสามารถมัน อะไรยังไงเนี่ย แล้วก็ support coding tools พวกนี้นะครับ สามารถแบบเอาไปใช้ได้เลยเนี่ย ไม่ว่าทุกคนจะใช้เป็น Claude Code Cursor Roo Code Kilo Code Cline Open Code Crush Goose เนี่ย ก็เอาไปใช้กันได้เลยนะครับนี่ แล้วก็มี user reviews นะครับ เออ นะฮะ โอเคนะ จริงๆอ่ะ ผมว่าจะมาทดสอบให้ดูในวิดีโอนี้อยู่ แต่มันอาจจะยาวเกินไปนะ เออวิดีโอเนี้ยก็เลยอยากจะทำแบบว่ามาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันก่อน เดี๋ยววิดีโอหน้าเนี่ย ผมอาจจะมาทดสอบให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ นี่แหละ เดี๋ยวผมจะสมัครเป็น plan นี้แหละ เออ แล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูนะครับ อ่ะ โอเคนะครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัว AI ตัวนี้นะครับก็คือ GLM 4.7 นะ ถือว่าไม่ธรรมดาเลย สามารถชนกับตัว Claude Opus 4.5 ได้เลยเนี่ย ถ้ามาดูนะ เออเนี่ยที่เขามีคะแนนตรงนี้นะครับ เออ ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการ AI ในราคาย่อมเยาราคาถูก แล้วตอนเนี้ยเขาลดราคาอยู่นะ ก็สามารถมาลองสมัครใช้งานก็ได้นะครับ โอเค ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะฮะ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ โดยการสมัครสมาชิกเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับผมหรือหากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถกด Super Thanks ให้กันได้นะครับ ผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ